ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอไป เที่ยวทะเลกับเพื่อนๆนะ ทะเลที่ไปก็ แถวภูเก็ตกระบี่หรือทะเลอันดามัน ก็ เช่าเรือไป เพราะว่ากิจกรรมส่วนหนึ่งก็คือไป ดูปะการังแล้วก็ดู สัตว์น้ำใต้ทะเล เพราะว่าที่นั่นเนี่ย ธรรมชาติใต้ทะเลสวยมาก ตอนที่ ไปดูปะการังนี่เธอก็สวมหน้ากากดำน้ำนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับดำน้ำหรอกนะ ดูตรงผิวน้ำนี่แหละแล้วก็เกาะห่วงยาง ก็เห็นปะการังสวยงามเห็นปลา ว่ายน้ำใต้ทะเล สีสัน งดงาม รู้สึกประทับใจ แต่ว่าพอ อ ดูสักพักก็ ขึ้นมาบนเรือ นะพัก ระหว่างที่พักอยู่ครู่ใหญ่เนี่ยปรากฏว่ามีเพื่อนเนี่ย เห็นฝูงปลาโลมา โอ้ มัน โจรขึ้นเหนือผิวน้ำ อยู่ไม่ไกลเลย เพื่อนๆก็เลย พากันโจรลงทะเล ลงไปในน้ำนะ พร้อมกับหน้ากากดำน้ำเพื่อที่ได้ไปดู ปลาโลมาทั้งบนน้ำเหนือน้ำแล้วก็ใต้น้ำ โจรลงไปกันหลายคนเลยนะเพราะว่ามันเป็นภาพที่หาดูได้ยาก ผู้หญิงคนนี้นะ เห็นปลาโลมาก็ดีใจไม่ต่างกับเพื่อนๆก็ ก็โจรลงไปเหมือนกัน แต่พอ โจรลงไปในน้ำนี่ แกก็ตะโกนเลยนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย ตายแล้ว ฉันว่ายน้ำไม่เป็น บอกว่าเพื่อนๆนี่ที่ยังอยู่ในเรือนี่ก็ต้องโดดลงไปช่วย พาตัวพาตัวเธอขึ้นมา ขึ้นเรือ รู้ตัวว่ายน้ำไม่เป็นนะแต่ว่าก็ยังกระโจนลงไป เพราะอะไรนะเพราะว่า ตื่นเต้นดีใจนะ จะได้ ไปดูปลาโลมาชัดๆหน่อย นั่นดีนะที่ว่ามี คนอื่นอยู่ด้วยนะ ไม่งั้นก็คงจะจมน้ำตายไปแล้ว จมน้ำตายถ้าจมน้ำตายนี่ ก็คงแย่เลยนะ หน้าที่เผลอ โจรลงไปในน้ำทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็นนี่เพราะอะไร เพราะดีใจจนลืมตัวนะ มีคนหนึ่งนะ เพราะว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เช็คจาก โทรศัพท์มือถือขณะที่อยู่ที่บ้าน พอรู้ว่า ถูกลอตเตอรี่เนี่ยโอ้ดีใจนะ อยากจะไปบอกลูกๆสามี ว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่ ออกจากห้องก็รีบจ้ำลงมาเลย ด้วยอารามดีใจมากนะปรากฏว่า สะดุดขาตัวเอง ตกมาจากบันได หัวกระแทกพื้นกระโหลกร้าวนะ ก็ดีนะที่ไม่ตายนะ แต่ก็สาหัสเลยทีเดียว นี่เพราะอะไรนะ ก็เพราะดีใจดีใจจนลืมตัว คนเราเนี่ยนะ แม้จะเจอโชคนะเจอสิ่งที่ ปรารถนา นะ แต่ว่า ถ้าดีใจจนลืมตัวนี่มันก็ ไอ้โชคนี่กลายเป็นเคราะห์เหมือนกันนะ นี่บางรายนะ เป็นแฟนบอลพันธุ์แท้เลย พอทีมของตัวนี่ ชนะเลิศนะได้แชมป์โอ้ดีใจ ดีใจสุดๆเลย ขับรถกลับบ้านนะ ก็นึกถึงภาพนะที่ทีมของตัวเองนี่ได้ชัยชนะ ดีใจมากนะ จนไม่ทันระวัง นะ คนที่กำลังข้ามถนนนะ ข้างหน้า ปรากฏว่าไปชนเขาเนี่ย บาดเจ็บ ดีที่เขาไม่ตาย ไอ้ช่วงนี้กลายเป็นเคราะห์เลยนะ เพราะ ความดีใจจนลืมตัว ให้เวลาเราเจอสิ่งที่ถูกใจเนี่ยนะ แล้วดีใจเนี่ย ต้องระวังนะ เพราะว่า ถ้าดีใจมากๆแบบนั้นนี่นะ มันก็ทำให้ลืมตัวพอลืมตัวแล้วเนี่ย ความผิดพลาด ก็เกิดขึ้นได้ อุบัติเหตุก็ เกิดขึ้นได้ นะ หรือบางทีก็ทำในสิ่งที่ มันไม่สมควรทำนะ เช่นตกลงไปในน้ำทั้งที่ รู้ตัวว่าว่ายน้ำไม่เป็นนะ คนเรานี่มันลืมตัวถึงขนาดนั้นนะ ทั้งที่ กลัวตายกันทุกคนนะ แต่พอดีใจมากๆนี่ มันลืมไปเลยนะ โจลงไปนะ ตกลงไปลงไปในน้ำแล้วถึงค่อยรู้ว่าเอ้ย ฉันว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย ตะโกนให้เพื่อนช่วยนะ ให้ความดีใจเนี่ยนะ แม้เป็นสิ่งที่ใครๆก็ชอบนะ แต่ว่า ถ้าไม่ระวังเนี่ยมันก็ สามารถทำให้ลืมตัวนะจนเกิดปัญหาขึ้นมาได้ที่จริงความดีใจมันไม่ถึงกับทำให้ลืมตัวนะ จะพูดว่าความดีใจทำให้ลืมตัวมันก็ยังไม่ถูกทีเดียวนะ เพราะว่าถ้าดีใจแล้วเนี่ยนะ ถ้ามีสติ ตั้งสติได้ ไอ้ความดีใจนั้นมันก็ ไม่ทำให้ลืมตัวนะ แต่คนเราส่วนใหญ่เนี่ยพอดีใจแล้วเนี่ยนะมัน มันปล่อยใจ ปล่อยใจให้ลิงโลด นะ จนหมดเนื้อหมดตัว ไอ้ตรงนี้แหละนะที่มันทำให้เกิดปัญหา ความดีใจนี่ยังไม่ถึงกับทำให้ เกิดอันตราย แต่พอปล่อยใจให้มันดีใจจนลืมเนื้อลืมตัวหรือว่าจนหมดเนื้อหมดตัว มันก็ลืมตัว แล้วคนเราพอลืมตัวแล้วนี่มันก็อะไรอะไรที่ เลวร้าย มันก็เกิดขึ้นได้ จากการกระทำของตัวเอง แม้เวลาเราเกิด ได้ประสบโชคหรือ พบสิ่งที่ พอใจก็ตามแล้วมันมีความดีใจเกิดขึ้นก็ ให้ยับยั้งชั่งใจบ้าง อย่าปล่อยใจให้มัน ลิงโลดนะ จนหมดเนื้อหมดตัว ตั้งสติไว้บ้าง นะ อันนี้ ทางธรรมะเรียกว่าเออ นะอย่าเข้าไปเป็น ตั้งสติให้ดีเห็นมันนะ ถ้ายังถ้ายับยั้งชั่งใจได้หรือหักห้ามใจได้ก็ดี เพลาๆมันไม่บ้างอย่าไปดีใจจนหมดเนื้อหมดตัว หรือดีกว่านั้นคือว่าเห็นนะเห็นมัน ไม่เข้าไปเป็นมัน เห็นความดีใจไม่เป็นผู้ดีใจ นี่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะ แต่ถ้ายัง ยังไม่รู้ว่าจะเห็นมันยังไงนะอย่างน้อยก็หักห้ามใจไว้ นะอย่าไปดีใจจนเรียกว่า สุดลิ่มทิ่มประตูนะ หรือว่าปล่อยให้ความดีใจมันท่วมท้น เตือนใจไว้บ้างว่ามีสติมีสตินะ อาจจะดีใจสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึงกับหมดเนื้อหมดตัว เพราะว่าถ้าหมดเนื้อหมดตัวแล้วนี่ อันตรายก็เกิดขึ้นได้ง่าย แล้วยิ่งถ้าเรามีสตินะ เห็นมันนะเห็นความดีใจ อย่าปล่อยใจให้ปลาบปลื้มดื่มด่ำกับความดีใจอันนี้เราเป็นผู้ดีใจแล้ว มันต่างกันนะ ดีใจไม่ใช่เป็นผลเสีย แต่เสียเมื่อ ไม่เห็นมันก็ไปเป็นมัน นี่ขนาดดีใจนี่ยังเป็นโทษนะ นับประสาอะไรกับความเสียใจความเศร้าโศกความ หดหู่ความท้อแท้ ยิ่งถ้าปล่อยใจให้จมเข้าไปใน อารมณ์เหล่านี้เนี่ย จนถึงขั้นลืมตัวนี่ มันก็ ย่ำแย่เลย สุขภาพก็ย่ำแย่ นะจิตใจก็ย่ำแย่ ไม่ว่าดีใจหรือเสียใจเนี่ยมันก็ เป็นภัย หรือเป็นอันตรายต่อเราได้ทั้งคู่นะ ถ้าเราไม่เห็นมัน ถ้าเราไม่มีสติ ถ้าเราไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่ใช่ว่าเอ้ย เสียใจฉันไม่เอา เศร้าใจฉันไม่เอาแต่ว่าพอดีใจนี่โถมเข้าไปเต็มที่เลย อันนั้นแหละเรียกว่า กำลัง สร้างปัญหากับตัวเองภัยอาจจะถึงตัวเมื่อไหร่ก็ได้นะเพราะความดีใจดึงลิงโลดนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ให้ ระมัดระวังเอาไว้นะ ได้โชคได้ลาภเจอสิ่งถูกใจก็ ดีใจก็ก็ให้ พอเหมาะพอควรพอประมาณอย่าไป โถม ถาโถมเข้าไปนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะลืมตัวพอลืมตัวแล้วก็ ก็อาจจะทำสิ่งที่ ต้องเสียใจภายหลังก็ได้ เอาแล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังวติตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวผลเย็นดี สัพพิติโยวิวัชชันตุปานจารายทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีพายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สามสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ